ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Final Fantasy 14 ครับ เพื่อนๆสามารถสนับสนุนการทำคลิป Final Fantasy 14 ได้โดยการเป็นผู้สนับสนุนที่ปุ่มสมัครข้างปุ่ม Subscribe นะครับ คลิปที่แล้วเราค้างกันไว้ที่กลุ่มไซออนทำหน้าที่เป็นคนกลางเข้าไปเจรจากับกลุ่มต่อต้านของอารามิโกเพื่อร่วมมือกันขับไล่จักรวรรดิกาเลียนออกไปจากแผ่นดินเอโอเซียแต่ยังไม่ทันจะเริ่มซีนอสก็นำกองทัพบุกฐานของกลุ่มต่อต้านทำให้พวกเขาแพ้ไม่เป็นท่าแม้แต่นักรบแห่งแสงก็ยังไม่สามารถต้านทานพลังของซีนอสได้แต่ซีนอสกลับไว้ชีวิตนักรบแห่งแสงและเพื่อนๆก่อนจะถอยกำลังกลับไป ความแข็งแกร่งของซีนอสไม่ได้แค่ทำลายกำลังของกลุ่มต่อต้านเท่านั้นแต่ยังทำลายขวัญกำลังใจของพวกเขาด้วย คอนแลดไม่เหลือความเชื่อที่พวกเขาจะสามารถเอาชนะจักรวรรดิได้อีกแล้วอัลฟินอลเลยพูดขึ้นมาว่าก่อนหน้าอารามิโกจะตกเป็นเหยื่อของจักรวรรดิซีนอสก็เป็นคนนำทัพขยี้กองทัพโดมาด้วยเหมือนกันทำให้จนถึงตอนนี้โดมายังคงอยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิแต่ไม่ว่าซีนอสจะทรงพลังขนาดไหนเขาก็ยังเป็นคนคนหนึ่งเขาไม่สามารถอยู่ในสองสนามรบที่ห่างไกลพร้อมกันได้ กลุ่มไซออนจึงคิดจะไปปลุกระดมชาวโดมาที่อยู่ทางตะวันออกไกลออกไปให้มาทำสงครามกับจักรวรรดิระหว่างที่กลุ่มต่อต้านอยู่รักษาบาดแผลเตรียมทำสงครามกับจักรวรรดิอยู่ที่ฝั่งตะวันตก นักรบแห่งแสงอัลฟินอลอาลิเซ ลิสและทาทาลุจึงขึ้นเรือออกเดินทางจากเมืองลิมซาและก่อนจะออกมาอุเรียนเจยังแวะเอาดาบใหม่มาให้กับอลิเซอีกด้วยถึงแม้การเดินทางจะไม่ราบรื่นซะทีเดียวแต่เรือของพวกเขาก็มาถึงเมืองคุกาเนะเมืองท่าของแผ่นดินฮิกาชิที่ตั้งอยู่คนละฝั่งทะเลกับโดมา ที่นี่เต็มไปด้วยผู้คนนักเดินทางมากหน้าหลายตาพวกเขาจะได้เจอกับแฮนค็อกที่รับหน้าที่เป็นตัวแทนของโลโลลิโตมาต้อนรับ ซึ่งจากประสบการณ์ที่ผ่านมาโลโลลิโตเป็นเพียงพ่อค้าหน้าเลือดที่สนใจแต่ประโยชน์ของตัวเองเท่านั้นทำให้กลุ่มไซออนลังเลที่จะตามไปออฟฟิศตามคำชวนของแฮนค็อก แต่เพราะคุกาเนะเป็นเมืองท่าที่มีผู้คนมากมายอย่างที่บอกทำให้พวกเขาไม่สามารถพูดคุยความลับอะไรกันได้ในที่สาธารณะ กลุ่มนักรบแห่งแสงจึงตัดสินใจตามแฮนค็อกไปแฮนค็อกอธิบายว่าเหตุผลหลักที่โลโลลิโตยื่นมือเข้ามาช่วยไซออนเป็นเพราะหากโดมาเป็นอิสระจากจักรวรรดิบริษัทของเขาจะได้ประโยชน์จากการค้าขายกับโดมาด้วยและยังให้ข้อมูลอีกว่าทั้งยูกิริและโกเซสึที่พวกเขากำลังตามหามาถึงเมืองคุกาเนะไม่นานก่อนหน้านี้แต่เหมือนพวกเขาจะเดินทางข้ามทะเลลูบี้ไปแผ่นดินยางเชียซึ่งเป็นที่ตั้งของเมืองโดมาแล้วซึ่งแฮนค็อกอธิบายว่าทะเลลูบี้มีกลุ่มโจรสลัดที่ชื่อคอนฟีเดเรซีเป็นเจ้าถิ่น คอยเก็บค่าคุ้มครองในน่านน้ำนี้ตั้งแต่ก่อนจักรวรรดิจะเข้ายึดครองโดมาซะอีก ซึ่งเดิมทีจักรวรรดิไม่ได้สนใจทะเลลูบี้ทำให้การมาของพวกเขาไม่มีผลอะไรกับกลุ่มโจรสลัดจนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้อยู่ๆเจ้าเมืองโดมาที่จักรวรรดิส่งมาใหม่กลับประกาศว่าใครก็ตามที่ทำธุรกิจรวมถึงจ่ายค่าคุ้มครองให้กับกลุ่มโจรสลัดจะถูกนับว่าเป็นศัตรูของจักรวรรดิทำให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มโจรสลัดพากันตัดขาดจากพวกเขาเพื่อความอยู่รอดการคุกคามเรือที่ผ่านไปมาของกลุ่มโจรสลัดจึงทวีความรุนแรงขึ้นจนทะเลลูบี้กลายเป็นพื้นที่ที่ไม่มีพ่อค้าคนไหนอยากเข้าใกล้ การที่ยูกิริกับโกเซสึจะหาเรือข้ามทะเลลูบี้กลับไปโดมาจึงเป็นเรื่องยากและการที่กลุ่มนักรบแห่งแสงจะหาเรือตามสองคนนั้นไปก็ยากด้วยเช่นกันอัลฟินอลจึงตั้งใจจะสืบหาว่าใครคือกัปตันเรือที่พายูกิริกับโกเซสึข้ามทะเลไปเพื่อที่พวกเขาจะได้ใช้เรือลำเดียวกันข้ามไปโดมาจนในที่สุดพวกเขาก็ได้พบกับเกียวโดที่อ้างว่าเป็นคนพายูกิริกับโกเซสึข้ามทะเลลูบี้และเขาก็ตกลงจะพากลุ่มนักรบแห่งแสงเดินทางข้ามทะเลตามไป แต่นั่นเป็นกับดักที่เกียวโดวางเอาไว้เพื่อหลอกกลุ่มนักรบแห่งแสงให้ถูกทหารจับ โชคดีที่พวกเขาได้โซโลแบนเผ่าโคจินช่วยเอาไว้ทุกคนรวมถึงเกียวโดที่ถูกลิสทุบจนสลบเลยกลับมาที่ออฟฟิศของแฮนค็อกอีกครั้ง โซโลแบนอธิบายให้ฟังว่าเผ่าโคจินแยกออกเป็นสองกลุ่มคือโคจินแดงที่ทำงานเป็นทหารรับจ้างให้กับจักรวรรดิและโคจินน้ำเงินที่ทำงานเป็นพ่อค้า โซโลแบนเป็นโคจินน้ำเงิน พอเขาเห็นว่ากลุ่มนักรบแห่งแสงกำลังมีปัญหาเลยเข้ามาช่วยเพราะก่อนหน้านี้เขาเห็นว่ากลุ่มนักรบแห่งแสงคุยอยู่กับแฮนค็อกที่เป็นคนดูแลบริษัทสาขานี้ของโลโลลิโตเขาจะได้เข้ามาขอทำธุรกิจด้วยและอาสาพากลุ่มนักรบแห่งแสงข้ามทะเลลูบี้แต่ก่อนจะออกเดินทางเกียวโดก็ฟื้นขึ้นมาทำให้กลุ่มนักรบแห่งแสงได้รู้ว่าก่อนหน้านี้เกียวโดได้หลอกโกเซสึที่กำลังมองหาเรือข้ามทะเลและถูกทหารจับไป นักรบแห่งแสงลิสและอาลิเซจึงเดินทางไปค่ายทหารเพื่อขอประกันตัวแต่พวกเธอก็ได้ยินเสียงการต่อสู้จากข้างในพบว่าโกเซสึกำลังประลองฝีมือกับซามูไรของกาเลียน ถึงแม้จะอยู่คนละฝ่ายกันแต่ทหารกาเลียนก็ชื่นชมในฝีมือของโกเซสึทำให้เขาถูกปล่อยตัวหลังจากเอาชนะมาได้สิบครั้งรวด โกเซสึเล่าว่าก่อนหน้าที่เขาจะถูกจับเขากับยูกิริแยกกันออกเดินทางเพื่อตามหาลอร์ดฮีเอ็นผู้เป็นทั้งผู้สืบทอดบัลลังก์และเจ้านายของพวกเขาเพราะหากฮีเอ็นกลับมาเป็นผู้นำประชาชนก็น่าจะพร้อมลุกขึ้นสู้ช่วยกันขับไล่จักรวรรดิกาเลียนออกจากโดมาซึ่งก่อนหน้านี้ลอร์ดฮีเอ็นอยู่สู้เพื่อให้คนส่วนหนึ่งรอดจากทหารกาเลียนไปได้ ซึ่งคนกลุ่มนั้นก็คือกลุ่มของยูกิริที่ลี้ภัยมาจนถึงแผ่นดินเอโอเซียนั่นเอง ส่วนโคเซสึอยู่ช่วยลอร์ดฮีเอ็นสู้แต่สุดท้ายการต่อสู้ก็ทำให้พวกเขาแยกกันไปคนละทางโกเซสึจึงตามรอยยูกิริเพื่อขอให้เธอกลับมาช่วยเขาตามหาลอร์ดฮีเอ็นนั่นเองแต่สถานการณ์ก็น่ากลัวขึ้นไปอีกเมื่อจักรวรรดิส่งยศซิยุมาเป็นเจ้าเมืองโดมาเธอทั้งทรมานผู้คนและตามล่าลอร์ดฮีเอ็นอย่างเต็มที่ โกเซสึเลยขอเข้าทีมของนักรบแห่งแสงด้วยและเสนอจะพาทุกคนไปฐานของกลุ่มปลดแอกโดมาที่แผ่นดินยางเซียเพื่อพบกับยูกิริ นักรบแห่งแสง ลิส อลิเซ และโกเซสึจึงขึ้นเรือของโซโลแบนเพื่อออกเดินทาง ส่วนอัลฟินอลกับตาทารุจะคอยทำงานเบื้องหลังอยู่ที่คุกาเนะ ทำให้พวกเขาต้องแวะจ่ายค่าผ่านทางกับกลุ่มโจรสลัดก่อน ลิสเลยถือโอกาสชวนให้กลุ่มโจรสลัดมาร่วมกันสู้กับจักรวรรดิ แต่พวกเขาไม่เอาด้วย เพราะพวกเขาไม่เชื่อว่าจะมีใครที่สามารถโค่นล้มอำนาจของจักรวรรดิได้ และยังได้รู้ว่ามีหมู่บ้านชาวประมงที่กำลังถูกโยซึยุทรมานอยู่ พอได้ยินแบบนั้นโกเซสึก็ร้อนใจ และขอให้ออกเดินทางต่อเพื่อช่วยชาวบ้านทันที
Even accounting for the rebellion, such indiscriminate shows of force seem pointlessly excessive.
If only you knew how commonplace such scenes have become. Hmm. Are we too late?
Over there, someone's coming.
It is she, sworn enemy of Doma, of my master, the traitor who sold her homeland to the Garleans, Yotsuyu.
The Viceroy herself. And look behind her. Isn't that...
Filth and squalor everywhere I look. How very Doma. What I wouldn't do for a drink. Come now. You've no reason to look so afraid. You have lived through a quarter of a century of Garlean rule, remember? Tis better to bend with the wind than stand tall and be broken. Therein lies hope. Therein lies freedom. I come before you today seeking affirmation, a heartfelt declaration. You're free to answer me as you see fit, yet even the least among you should know the correct response. Should. A resident of your village, one of your neighbors, mayhap your friend, was detained by the Kojin this morning. They say he was attempting to flee to Kugane, but we both know that simply isn't true, don't we? Have you anything to say? Hmm. Bit slow, this one. Is there anyone more sensible among you? Have any of you anything to say? To swear?
My lady, I swear to serve the Empire, to do whatever is asked of me, and never disobey.
Ah, well said, that man. Of course, it wouldn't do to simply take you at your word. Kill him. Surely you can do that much. He must be guilty of something or other, or he wouldn't have attempted to flee the Empire.
I have a family. Kami forgive me, Kami forgive me.
Oh, very, very good. I've always had a soft spot for men like you. Next, I want you to shoot those two over there. Too old to work, you understand. A burden on the Empire. And we can't have that.
But they're my parents. You can't expect me to...
She's right. They would simply take the villagers hostage. We must consider the wider picture. If we act recklessly, we risk alerting the Garleans to our presence here, making it that much harder for us to work with the local rebels. To say nothing of the reprisals ordinary civilians would be made to suffer.
Open your eyes, girl. They are already suffering. Let me go. I am putting an end to this madness. I will approach the village alone and identify myself as a former leader of the rebellion and a known fugitive. They will wish to detain me until they are certain they have learned all I know. Use this time to make your plans.
You saw what those monsters did to the villagers. Who knows what they'll do to you, assuming they don't kill you where you stand?
We live and die at the pleasure of the Kami. My fate is in their hands and no others. If it be of any comfort, I am no stranger to chains.
You can't expect us to stand idly by as a comrade goes marching off to his death. And this is nothing like Kugane.
Nor is it like the Reach, Lyse, or the Wall. Let him go. Hold out for as long as you can, but remember, noble sacrifices are to remain an absolute last resort. I wish I could say it won't come to that, but only the gods know how we're going to get you and the others out in one piece. A miracle, perchance.
A great tower stands to the north and east. Look to its occupants for aid and succor. Together, you may yet find your miracle. Now, leave this place. I must go.
Oh. Another idiot like all the rest. I'm beginning to think it may be something fundamental, something intrinsic, something quintessentially Doman to ignore the simple truth. You can't do a damn thing if you're dead.
Enough, Yotsuyu!
Well now, this is a surprise.
Hear me, Yotsuyu! Cease this farce, here and now, and I shall surrender myself to you. Refuse, and all shall answer to my blade.
Bring him to the tavern.
สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ จี จี keystore ดอท คอม ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปหนุนกันครับ ลิงก์ใน description ใต้คลิป แล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ